สวัสดีครับ ในตอนนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับข้อมูลที่มันมีลำดับครับ หรือว่า list ในภาษา html เนี่ย list จะมีอยู่ 3 ประเภทครับ อันแรกก็คือ unordered list คือ list ที่ไม่มีการเรียงลำดับของข้อมูล อันที่ 2 คือ order list คือ list ที่มีการเรียงลำดับของข้อมูล และอันที่ 3 ก็คือ description list ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายมันยังไง เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันว่ามันหน้าตาแบบไหน เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเนี่ยคือ unordered list คือ list ที่ไม่มีการเรียงลำดับของข้อมูล แท็กที่ใช้เนี่ยคือแท็ก ul ที่มาจากคำว่า unordered list นั่นแหละครับ ทีนี้สมาชิกภายใน list เนี่ยเราจะใช้แท็ก li ที่มาจากคำว่า list item ใส่เป็นตัวหลักแล้วกัน แล้วผมต้องการไอ้ตัวหลักเนี่ยเพิ่มมาอีกสัก 4 ตัว Visual Studio Code เนี่ยสามารถช่วยให้เราพิมพ์แท็กที่เราต้องการแบบรวดเร็วได้ ตัวอย่างเช่นผมต้องการ li 4 ตัว ผมก็จะเขียนแท็ก li ลงไป แล้วก็ดอกจันก็คือคูณ ตามด้วยจำนวน อ่ะ เราก็จะได้ list มา 4 ตัว เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลให้มันครบ เอาล่ะ เรามาดูผลลัพธ์กัน เห็นไหมครับ list ที่ไม่มีการเรียงลำดับของข้อมูลเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นจุด เพราะว่ามันไม่มีการเรียงลำดับใช่ไหม ทีนี้สมมุติว่าเราต้องการสมาชิกย่อยของตัวหลักเนี่ย เราจะทำยังไง เราก็เคาะมันลงมา แล้วภายใน list ตัวเนี้ย เราก็จะเขียน ul อีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยสมาชิกของมัน ตัวหลัก แล้วก็จะมีตัวย่อยแล้วกัน ตัวย่อย ตัวย่อยสัก 3 ตัว โอเค และเหมือนกันผมก็ต้องการให้ตัวหลักตัวเนี้ย มันมีตัวย่อยอีก ผมก็จะทำเหมือนกันเลย ul li อ่ะ ผมก๊อปมาแล้วนี่ วางเลย ปึ๊บ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูผลลัพธ์กัน อ่ะ เห็นไหมครับว่าตัวหลักตัวแรกเนี่ย มันก็จะมีสมาชิกย่อยของมันแล้ว และตัวหลักตัวที่ 4 มันก็จะมีสมาชิกย่อยของมันกัน ตามที่เราเขียน และถ้าเราต้องการให้ไอ้ตัวย่อยเนี่ย มันมีตัวที่ย่อยย่อยย่อยลงไปอีกเนี่ย เราก็ทำเหมือนกันครับ พิมพ์แบบลึกๆเข้าไปเรื่อยๆ อย่างนี้ตัวโคตรย่อย ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะย่อยลงมาอีก ตามที่เราเขียนเลย เดี๋ยวผมจะเก็บโค้ดส่วนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเอาล่ะ และตัวที่ 2 ก็คือ order list คือ list ที่มีการเรียงลำดับของข้อมูล แท็กที่ใช้เนี่ยคือ ol มาจากคำว่า order list นั่นแหละครับ และก็เหมือนกันเลยกับ ul สมาชิกข้างในเนี่ยเราก็ใช้ li เหมือนกัน เป็นนายหนึ่งนายหนึ่งแล้วกันนายหนึ่งนายหนึ่งแล้วก็มีนายสองด้วยนายสองนายสอง อันนี้เป็น นางสาว3เอาล่ะเรามาดูผลลัพธ์กันอ่ะเห็นไหมครับว่า list ที่มีการเรียงลำดับของข้อมูลเนี่ยข้างหน้ามันจะเป็นตัวเลขเพราะว่ามันมีการเรียงลำดับไงแปลว่าถ้าผมย้ายโค้ดนางสาว3ขึ้นไปไว้ข้างบนสุดเนี่ย นางสาว3ก็จะอยู่ลำดับที่1เดี๋ยวผมจะย้ายขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผมกดอะไรในการย้ายโค้ดบรรทัดเมื่อกี้ผมกด alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็กดลูกศรขึ้นลงนี่แหละครับมันจะเป็นการย้ายโค้ดเอาล่ะเรามาดูผลลัพธ์กันเห็นไหมครับว่านางสาว3เนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่เป็นคนแรกแล้ว แล้วก็เหมือนกันกับ UL ถ้าเราต้องการสมาชิกย่อยเนี่ย แล้วก็เคาะมันลงมาครับ แล้วก็พิมพ์ OL เหมือนกัน OL LI นางสาว3เนี่ย มีน้องชายแล้วกันมีน้องชาย แล้วก็ มี น้องสาวด้วย ไหนดูสิ อ่ะเพียงเท่านี้นางสาว3ก็จะมีน้องชายแล้วก็น้องสาวแล้วครับ แล้วน้องชายของไอ้นางสาว3เนี่ยมันเป็นคนไม่ดีมันไปทำคนอื่นท้อง มันก็ดันไปมีลูกคนแรกออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป ลูกคนแรก <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ มันก็จะลึกลึกลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทีนี้ด้วยความที่มันเรียงลำดับเนี่ยเป็นเลข1 2 3อะไรอย่างนี้ใช่ไหมบางคนเขาอาจจะไม่ต้องการเป็น1 2 3คนอยากได้เป็นเลขโรมัน สามารถทำได้ครับ ให้เราเพิ่ม type ลงไป type นี่ครับมันจะมีให้เลือกมันจะมี1มี A มี A มี I และเลขโรมันเนี่ยเราก็จะใช้เป็น I ไหนดูซิ เห็นไหมครับว่า มันก็จะเปลี่ยนเป็น I แล้ว แต่ถ้าสังเกตนิดนึงคือไอ้2อันนั้นอ่ะมันไม่เปลี่ยนไปด้วย แปลว่าเราก็ต้องมาใส่ให้ตรงนี้อีก มันถึงจะเปลี่ยนให้ นะ โอเคเปลี่ยนแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเก็บโค้ดนี้ไว้ เพื่อให้ดูเปรียบเทียบกับ list ตัวที่3นะครับ และ list อันที่3ก็คือ description list แท็กที่ใช้เนี่ยคือแท็ก dl มาจากคำว่า description list นั่นแหละครับ แต่ทีนี้สมาชิกข้างในเนี่ย มันจะแตกต่างจาก2ตัวเมื่อกี้ โดยที่มันจะประกอบไปด้วยหัวข้อและหัวข้อน่ะมันก็จะมีสมาชิกของมัน หัวข้อเนี่ยเราจะใช้แท็กที่มีชื่อว่า dt ครับ มาจากคำว่า description term หัวข้อเป็นอะไรดีอะ เป็นโลกและกันโลก ทีนี้สมาชิกของโลกจะใช้เป็น dd ผมไม่แน่ใจว่ามันย่อมาจากอะไร แต่ผมคิดว่ามันน่าจะย่อมาจากคำว่า description data มั้ง จำไปแล้วกันว่าใช้ dd โลกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้ำ น้ำ แต่ถ้าเราอยากมีสมาชิก เราก็ใส่ลงไปอีก พื้นดิน พื้นดิน เดี๋ยวสร้างมาอีกสักหัวข้อหนึ่ง เป็น มนุษย์ ส่วนประกอบของมนุษย์เนี่ย ก็คือแฟน อ่ะ เราดูกันแค่นี้ก่อน มองเห็นกันไหมด้านล่างเนี่ย จะสังเกตว่าโลกเนี่ยมันจะเป็นหัวข้อใหญ่ และน้ำกับพื้นดินมันก็จะเป็นสมาชิกของโลกกันแหละ สิ่งที่ต่างก็คือมันจะไม่มีสัญลักษณ์เหมือนไอ้2ตัวก่อนหน้านี้ และเราเนี่ยก็สามารถเอา list ที่มีการเรียงลำดับกับไม่มีการเรียงลำดับเนี่ยมาผสมกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะย้อนโค้ดกลับไปที่ อันแรก คือ unordered list ผมจะให้ไอ้ตัวหลักตัวเนี้ย มันมีสมาชิกที่มีการเรียงลำดับ ผมก็จะใส่ OL เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ใส่ li แล้วก็ใส่ ลำดับ ไปสัก3ตัว เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน เห็นไหมครับว่า เราก็สามารถนำ list เนี่ยมาผสมปรับใช้กันได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ สำหรับความรู้ที่ได้ในคลิปนี้เนี่ยก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูแล้วกัน ครับ และสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไร หรือว่ามีความรู้อยากจะแบ่งปันทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ